ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือคู่ที่หกครับเป็นคู่โบนัสแตกครับ ในคู่สุดท้ายของป่าตองไฟท์ไนท์คืนนี้ครับประจำวันพฤหัสที่ สิบ กรกฎาคมครับซึ่งเป็นการชกกันระหว่างนักชกชาวไทยกับร้อยคมโรงโรโรประราชชานุเคราะห์สามสิบหกครับ วันนี้พบกับหลีเฟยนะครับตอนเดียบรง
Yeah.
จาก China
สวัสดีครับ Thank yeah yeah yeah.
China อ่าอ่าอ่าอยู่ไทยกว่า
Oh yeah, Chinese Thailand.
อ่าอย่าอย่าอย่าโอเคเอาละครับ
Yeah, yeah.
วันนี้ต้องมาดูครับว่าแม่ร้อยคมเจอกับนักชกที่ถือว่าดีเฟอร์นี้จากประเทศจีนนี่อื้อหือผมหลังสุดก็ถือว่าไม่เข้าตาครับ แต่ก็ร้อยคมผมรู้สึกก็ดูเหมือนว่ามาชกที่ป่าตองกี่ครั้งเนี่ย
สามครั้งครับ
สามครั้งชนะ
ชนะทั้งสามครั้ง
ชนะทั้งสามนะครับ โอ้วันนี้วันนี้ขึ้นกับนักชกทุกที่ชกกับคนไทยไหม
ฮะ
เคยชกกับนักชกต่างชาติไหม
เคยครั้งหนึงครับพม่า
ชนะ อ่า วันนี้เจอกับชาวจีนนี่ที่ว่าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อ่าสุดท้ายในการฟิตซ้อมโอเคที่ซ้อมอยู่ที่โรงเรียน
โอเคครับ ใช่ครับ
ราชนุเคราะห์
ใช่ครับครูอาซ้อมให้
อ๋อครับกับคุณครูครูวาเขานะ
ใช่ครับ
อืมคิดว่าวันนี้โอเคแน่นอน
โอเคครับ
นะครับครับคู่ท้ายนี้ถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าถูกฟอร์มดีๆนะ วันนี้ก็ถือว่าจะได้โบนัสด้วยเพราะมีอัดฉีดแน่นอนนะครับ เอาละครับสู้เต็มที่เป็นคนจังหวัด
จังครับ
จังหวัดตรังนะครับ อ่าโชว์พี่น้องชาวตรังหน่อย
ครับ
อ่ะพี่น้องชาวตรังเชิญชวน
ก็กำลังใจให้ผมนะครับคืนนี้ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับคว้าโบนัสให้ได้ครับ
เอาละครับ ตอนนี้อายุ
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปีสิบห้าปีรูปร่างสูงใหญ่นะครับ เอาละครับทางด้านร้อยคมครับนักชกจากจังหวัดตรังครับ อายุ สิบห้า ปี ชกมวยไทยมาประมาณ
สามครั้ง
สามครั้งนะครับสามครั้งนี้ชนะรวด โอ้โหถือว่าชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้มาเจอกับหลีเฟยโอเคสวัสดีครับ
Hello, hello. สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอ่า
อ่า I training Thailand, uh, like uh, Muay Thai, so I come here, I training and improve. I fight.
You win or lose last fight?
I lost by lose.
Lose อ่า
Yeah, yeah.
tonight
Tonight,
อ่า win or lose?
wait. Ah,
<laughs> Good, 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 good.
okay, okay.
Okay. And then you, he only is uh, fifteen year old and you? How old, how old?
Fifty. Uh, I'm thirty, thirty-four.
thirty-four.
Yeah,
thirty-four. Oh, like a half, half.
<laughs> yeah, yeah.
Yeah, more than half. Yeah.
Yeah, but but um, Thailand very very uh, very training long time.
Oh, yeah, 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 yeah.
Yeah.
And you worry fight Thai boxer again? But last fight you you fight uh, is a foreigner or ฝรั่ง
Uh, no, no.
or Thai?
Five round.
Last fight you lose
Lose.
Thai
Uh,
Thai boxer.
yeah, yeah, table, table also.
Oh, and tonight Thai boxer again.
Yeah, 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 yeah.
Uh, and how many time for Muay Thai you?
Uh, about ten time.
Some time.
Yeah, the time, ten time.
Uh-huh.
Uh,
And then uh, you training where? Uh,
uh, twenty,
uh, training, training.
twenty, twenty, uh, Hello, boss. We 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 can name English.
อ่าโซเดชดำรงอ๋อเพชรอรุณ อ่าอ๋อเราไล่เพชรอ๋อเราอยู่รู้เพชรอรุณ
Pay pay Yeah, yeah, I train here.
โอเค yeah
Very good training.
bigger than here okay you don't worry okay yeah
Yeah, yeah. My boss, my my teacher teach me a lot of technique.
and uh ah yeah yeah okay and tonight you win
Okay, okay.
yeah. And you just speak uh, uh, Chinese for uh, Chinese come to see you
Okay. I will do my best to win.
No
Uh,
in la- in Chinese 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 language
uh, language.
uh, in, in China China
China. Uh, hello, everybody. China. Uh, welcome to see my fight. I will do my best win the fighting. Thank you.
เอาละครับแม่ก็ถือว่าคู่นี้น่าจะได้ลุ้นแน่นอนครับอืมประเภทแม่หลีเฟยนี่ก็บอกผมหลังสุดก็แพ้ครับ ทางด้านร้อยคมชนะครับ คู่สุดท้ายคู่โบนัสแตกครับ